Roger say hi my friend our friend เอฟ ซี แฟนคลับ
สวัสดีครับ Hello. Uh,
สวัสดีเด้อจ้าพี่น้อง วันนี้สิออกไปข้างนอกเลยจ้าพี่น้อง ก่อนสิออกไปข้างนอกยายมองกะสิมาเว้าจักนิดหนึ่งเนาะจ้ะบ่ฮู้ว่าสิห้านาทีสิบนาที เพราะว่ายายมองนี่พอเว้าไปปั๊บมันมักสิแวออกนอกเรื่องเนาะจ้ะพี่น้องมื้อนี้ยายมองสิมาเว้าเกี่ยวกับอ่า สายฝอกับกฎแห่งแรงดึงดูด หรือผู้ลางคนก็ว่า กฎแห่งแรงดึงดูดกับสายฝอ พี่น้องเชื่อบ่จ้ะ ตอนนั้นน่ะยายมองก็บ่ได้เชื่อเนาะจ้ะพี่น้อง เว้าทุกมื้อนี้ก็ยังบ่ทันได้ทดลองอีกเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าตอนที่ยายมองอ่าเข้าไปเดินสายฝอเนาะพี่น้องยายมองก็งมๆซาวๆในการเอ๊ะสิเฮ็ดจั่งใดสิเรียนรู้ภาษาอังกฤษจั่งใดในการอ่าเข้าไปในเพจสายฝอสิเฮ็ดจั่งใดยายมองก็ปัดปัดปัดเมิงเมิงบ่ว่าสิเป็นอ่าใน YouTube ในอ่า Google ใน Facebook เนาะบัดนี้พอเราปัดปัดมันก็สิมีอันโอ้ยไอ้ไอ้ออนไลน์นี่เขาอ่าไหลอันเกี่ยวกับกฎแห่งแรงดึงดูดเนาะจ้ะมันก็สิมีผู้ลางคนก็ดุ้งดึงดูดเงินผู้ลางคนก็ดึงดูดแฟนฝรั่งดึงดูดสามีดึงดูดบ้านซอง ดึงดูดเงินล้านอิหยังจั่งซี้เนาะจ้ะพี่น้องมันก็มีไหลมาให้เราได้เบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องเออยายมองก็รู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหามเบิ่งก่อนนะเพราะว่า ยายมองนี่เฒ่าแล้วยายมองบ่อยากช้าเสียเวลาในการอ่าห้าปีสิบปีที่สิพ้อฝอเนาะจ้ะ อันหลายๆคนก็อาจสิมีคำถามเอ้าเจ้าคือบ่ดึงดูดเงินล้านหรือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอันนั้นยายมองบ่ได้คิดไปถึงตรงนั้นเนาะจ้ะยายมองอ่ามุ่งว่าเอ๊ะการหาแฟนฝรั่งนี่มันยากหรือมันง่ายเนาะ ยายมองก็เลยอันเบิ่งไล่เบิ่งโอ้ยมันก็สิมี ถ้าแม่นผู้ใดอยากได้ฝอหล่อขนาดใดอยากได้ฝอสายใดก็เห็นเขาผู้ลางคนเขาก็ โอ้ก็โฟกัส เอาอ่าประเทศนั้นเอาวิวทิวทัศน์ของประเทศนั้นมาติดฝาผนัง อัน แล้วก็ผู้ใดดึงดูดอ่าเงินล้านก็เอาเงินล้านมาติดฝาผนังแล้วก็นั่งเบิ่งทุกมื้อทุกเว็นเนาะ <laughs> ยายมองก็ เบิ่งคลิปอันนั้นอันนี้เนาะยายมองก็โฟกัสของเจ้าของ แต่ว่ามันสิมีคอร์สในการเข้าไปเรียนเนาะ ที่ยายมองเห็นเห็นแต่ว่ายายมองบ่ได้เข้าไปเรียนหรอกจ้ะพี่น้องของ อ่าจั่งซี้บ่จำเป็นต้องเข้าไปเรียนถ้าเราเข้าใจเนาะ อันยายมองก็สิสะดุดอยู่คำหนึ่งคือว่าต้องเขียน checklist มาเลย เพราะว่ายายมองเฒ่าแล้วยายมองบ่อาจที่โอ้ถ้าฝออีกห้าปีสิบปีพอดียายมองเจ็ดสิบแปดสิบเนาะจ้ะพี่น้องยายมองเขียน checklist เลยว่ายายมองต้องการฝอ ประเทศใด มีความซื่อสัตย์สุจริต มีหน้าที่การงานดีมี ก็คือไล่ไปเลยจ้ะว่าเราต้องการฝอแบบใดเราก็มาโฟกัสเนาะจ้ะ อันนี้บ่ได้เฮ็ดเล่นๆเด้อจ้ะพี่น้อง อันยายมองลองเนาะคือเว้าง่ายๆคืออยากลองของว่ากฎแห่งแรงดึงดูดนี่มันใช้ได้จริงบ่เนาะจ้ะพี่น้อง ยายมองก็ โฟกัสเลยว่าต้องเจอฝอภายใน สองเดือนสามเดือนหรือภายในถ้าภายในเร็วๆนี้คำว่าเร็วๆนี้ จักรวาลเขาอาจสิบ่ฮู้เฮาได้เนาะจ้ะ <laughs> เร็วๆนี้ของเฮากับของเขามันต่างกันเนาะจ้ะพี่น้องเฮาก็ระบุไปเลยภายในหนึ่งปีภายในหกเดือน ภายในเดือนนี้อิหยังจั่งซี้เนาะจ้ะพี่น้องอันนี้ยายมองก็มักลองของจ้ะพี่น้อง <laughs> ก่อนนอนก็อ่านตื่นขึ้นมาก็อ่านอยู่หม้องใดก็อ่านโฟกัสเนาะจ้ะพี่น้องเพราะว่า checklist ของเฮามันมีข้อหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเนาะจ้ะพี่น้องนั่นน่ะมันบ่หลายเพราะนั้นเฮาก็สามารถเฮ็ดงานไปได้อ่านไปได้โฟกัสไปได้แต่ว่าการที่เฮาสิใช้ checklist เฮาสิต้องจดจ่อคล้ายๆว่าเฮานั่งทำสมาธิหายใจเข้าหายใจออกมันสิลักษณะคล้ายๆกันเลยแต่ว่าถ้าแม่นเฮา checklist แล้วกฎแห่งแรงดึงดูดถ้าแม่นเฮา อ่า วอกแวก มันก็สิบ่ได้ผลเนาะอันนี้ยายมองมาแชร์ อาจสิเป็นเรื่องขำๆของหลายๆคน <laughs> ก็ขำของยายมองคือกันเด้อพี่น้อง <laughs> ยายมองก็เออก็สิเออก็สิมีฝอประเทศนั่นประเทศนี้ที่มีลักษณะ checklist ใกล้เคียงกับ checklist ของยายมองที่ยายมองเขียน เออยายมองก็เออเฮาสามารถเลือกได้เนาะว่าผู้ใดตรงกับ checklist ของยายมองหลายที่สุดนี่แหละจ้ะพี่น้อง ที่ยายมองอ่าอยากสิมาแชร์สั้นๆเนาะ ว่า checklist นี่ใช้ได้ผลอีหลีเด้อจ้ะพี่น้องอย่างยายมองเขียน checklist ที่ยายมองเว้าไปในหลายๆคลิปเนาะยายมองต้องการอ่าฝอที่ มีความซื่อสัตย์สุจริตรักเดียวใจเดียวไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่เที่ยวบาร์เที่ยวคลับแล้วก็มีอาชีพการงานที่สุจริต แล้วก็เป็นคน ใจดีเป็นคน น่ารักเป็นคนที่มีทัศนคติบวก แล้วก็ฮักเฮา แล้วก็อยากมาอยู่ประเทศไทยฮักประเทศไทยเนาะยายมองก็เขียนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแบบนี้แหละจ้ะพี่น้องง่ายๆเฮาก็คิดเอาว่าเฮาต้องการ <coughs> ฝอแบบใดเนาะจ้ะพี่น้อง แต่ซั้นคลิปนี้ยายมองก็สิเว้าส่ำนี้เด้อจ้ะพี่น้องสรุปแล้วยายมองว่ากฎแห่งแรงดึงดูดนี่มันสิคล้ายๆกับเฮาอะ checklist ที่เฮาเข้าไปเฮ็ดทำสมาธิเนาะที่ยายมองลองมาแล้วได้ผลอีหลีเด้อจ้ะพี่น้อง แต่ว่าเฮาบ่ได้เฮาอย่าเฮ็ดเล่นๆเด้อจ้ะพี่น้องเฮาต้องเฮ็ดแบบอีหลีอีหลอจริงจังในการอ่าโฟกัสกับ checklist ของเฮาเนาะจ้ะพี่น้อง <laughs> พ่อใหญ่โรเจอร์ฮู้บ่ว่าข้อยเว้าเรื่องหยังนี่ <laughs> โรเจอร์ do you know
What?
what I say about this clip?
Us, about us. I think I think this hat, I think you were wearing this hat the first time I ever saw you in the garden.
<laughs>
Same hat, but you're a little older now because your hair's not black anymore. I saw I saw you.
You saw me my hair black but now
I saw you. It's okay. I love it. I love I saw you online, and I've seen others online. I've seen a lot of people online. You have too, and but I saw in you something more. I saw you with your personality, your charm, your intelligence, your sense of humor. I saw so much in you made you very beautiful to me. Maybe someone else didn't see the same thing, but you're very beautiful to me, and you still are. Your heart, your heart,
<laughs>
your heart, charming, your laugh, sense of humor. Here we are.
You too, you too.
Yeah. After all this time, I mean, it was like a couple little kids, you know, we, we saw each other, and it was mutual, and it was unconditional.
<laughs>
Oh, I want to be with you. I want to be with you. Okay. And we got together. We, we made it, you know, before the border closed on March nineteenth in twenty twenty, we were, we were together. It was just amazing. I made it across the border just in time to be together.
ไปหอดคนเลยจ้ะพี่น้องพ่อใหญ่โรเจอร์ <laughs> แล้วจันกับคลิปนี้ขอจบคลิปส่ำนี้แล้วจ้ะอย่าลืมกด subscribe
Yeah.
กดไลค์
I I clipped my nails, so tonight, tonight when I rub your back, it won't scratch.
<laughs> พี่น้องพี่น้อง <laughs> อันเป็นเก้าหลังนี่พออย่างพี่น้อง ตอนกลางคืน before I sleep Roger my back เราก็สิมาเก้าหลังให้ <laughs> บอกว่าจะพี่น้องคลิปนี้ก็บ๊ายบายบ๊ายบายก่อนนะจ๊ะพี่น้อง สวัสดีนะจ๊ะ